สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊เอ๋อีกครั้งนะคะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Stormtrak นั่นเองนะคะ เป็น รุ่น Stormtrak สี่คูณสองนั่นเองค่ะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ สิบ สปีดนั่นเองค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดให้มาถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ได้มีการตกแต่งนะคะ แล้วก็สเปคของเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Stormtrak นะคะ สี่คูณสอง นั่นเองค่ะ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าเดิม เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Stormtrak นั่นเอง ตัวกันชนด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีดำเงาเช่นเดียวกันมาพร้อมกับตัวคลิปแดงนะคะ ตัวชายกันชนนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ห่วงลากจูงนะคะ มีมาให้ถึงสองห่วงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีระบบเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด หก จุดนั่นเองนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าไม่พอยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบเบรก Stop and Go นะคะ ที่เป็นตัวเรดาร์นะคะ ในเรื่องของตัวตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีมาจะเป็นระบบเบรกอัจฉริยะให้จับทั้งคนและจักรยานให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตัวนั้นจะเป็นตัว เรดาร์ที่คอยเวลาจับรถคันข้างหน้าแล้วก็ รักษาระยะห่างสามารถตั้งให้รักษาระยะห่างรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวตรวจจับ lane centering นะคะ แล้วก็ lane keep ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟส่องกลางวันให้นั่นเองค่ะ ตัวระบบไฟหน้านะคะ สามารถหมุนปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือหมุนให้อัตโนมัตินั่นเอง หมุนหาแสงให้นะคะ ตรงไหนนะคะ แสงไม่มีความสว่างเพียงพอนะคะ ระบบการปรับในเรื่องของแสงจะจะปรับให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าหน้าเนี่ยยังมีตัวไฟสปอตไลท์นะคะ ที่เป็นไฟสูงนะคะ ตัวนี้จะทำงานร่วมกับไฟสูงนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าตีเป็นไฟสูงนะคะ ตัวสปอตไลท์ก็จะติดขึ้น เห็นไหมคะว่าถ้าเราตีเป็นไฟสูงนะคะ ตัวสปอตไลท์เนี่ยจะติดขึ้นนะคะ เป็นไฟสามดวงนะคะ ที่เป็น แอล อี ดี นะคะ เนี่ย มีทั้งหมด หก ดวงให้นั่นเองค่ะ ไฟตัวสปอตไลท์เนี่ยก็สามารถ drop แสงได้เองด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีตัวระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วล้อ สามนิ้วนะคะ ที่เป็นคิ้วล้อสีดำเงาที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ คันนี้นะคะ Stormtrak ต้องบอกว่าเขาได้ทำการออกแบบและตกแต่งให้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขามาแล้วนะคะ ที่เป็นรุ่น Stormtrak นั่นเอง แล้วก็ตัวล้อยางเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นล้อแม็กของ Ford เป็นลายก้านพร้อมคลิปแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กลายก้านไม่ต้องไปปรับช่วงล่างแล้วนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างเดิมนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ นุ่มนวลนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัว Stormtrak เนี่ยตัวประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็นคำว่า Stormtrak ให้ที่เป็นตัวหนังสือสีดำแดงนะคะ คลิปด้วยสีแดงเนี่ยจะมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวกระจกหูช้างก็จะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของตัว โลบราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่กว่าตัว Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้ให้ให้ค่อนข้างขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับตัวราวหลังคานะ แล้วก็ฟิล์มอ่ะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดนะคะ ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ชายกันชนด้านอ่าตัวนี้จะเป็นตัวบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำ มาพร้อมกับการซ้อร่องนะคะ กันลื่นให้นั่นเองนะคะ แล้วก็roll bar หลังเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้เนาะ ปรับได้ถึงห้าระดับเลยนะคะ ลูกค้า เนี่ยปรับได้ห้าระดับนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีบันไดเหยียบด้านข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเต็ม เป็นไฟเต็มนะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตจะไม่เต็มนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตตั้งแต่สปอร์ต Wildtrak ขึ้นไปเนี่ย ไฟ แอล อี ดี แบบเนี้ยที่เป็นทรงขีดปีกผีเสื้อเนี่ยจะเป็นไฟเต็มให้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ด้านหลังเนี่ย อันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ที่เป็นสี่คูณสี่นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นสี่คูณสองนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวอ่า กระบะท้ายนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัว Ranger นะ อันนี้ลูกค้าขอเป็นสติกเกอร์นะ สีดำจะได้ตัดกับตัวสีรถให้นั่นเอง แล้วก็ตัวหนังสือคำว่า Stormtrak ก็อยู่ตรงท้ายกระบะมีมาให้นะคะสำหรับกล้องมองหลังนะคะ ก็มีมาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล็อกกระบะ ฝาท้ายนะคะสามารถล็อกได้นะคะ หมุนได้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากติดเป็นแบบว่า ล็อกพร้อมกับตัวกระบะท้ายก็สามารถติดตั้งได้นะ ติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ตัวกระบะไฟฟ้าเนี่ยไอตัวกระบะที่เป็นตัวพอล็อกล็อกอ่าเขาเรียกว่าล็อกประตูนะคะ ตัวฝาท้ายก็ล็อกตามนะคะ ตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงมือเปิดกระบะนั่นเองนั่นเองนะคะ ลูกค้า ภายในเนาะเดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาครบเลยไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวท็อปเนี่ยได้มาทุกอย่างเลย ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานก็มาครบอยู่แล้วนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส มีมาให้แล้ว ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแอร์หลังให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่น Stormtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีช่อง เสียบปลั๊กไฟนะคะสิบ สิบสามโวลต์อ่าตัวนี้จะมีปลั๊กไฟเสียบ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ เป็นปลั๊กสามตาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะคะ ที่เป็น สิบสอง โวลต์มาให้นะคะ มีมาให้แล้วนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดูฝั่งนี้มั่ง ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วให้นั่นเองค่ะ คอนโซลบนคอนโซลก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะกรุด้วยหนังนะคะ เป็นหนัง เนาะ แล้วก็ตัวนี้มีไฟ ambient light นะลูกค้า แต่ว่ารถยังไม่ได้ พี ดี ไอ ก็เลยแบบยังไม่ได้ตั้งในเรื่องของตัวไฟ ambient light ให้ ตัวกรอบ ข้างประตูนะคะ แผงประตูเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียม สีดำนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ สิบ speed เกียร์ e-shifter ให้นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่เป็นแบบว่า อ่า เป็นรุ่นอ่า Euro Five แล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตง่ายๆว่าถ้าเป็นรุ่น Euro Five เนี่ยจะมีไฟตัว auto start stop ให้นะคะ ที่เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มตัวปรับในเรื่องของตัวโหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ปิดเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะเป็นปุ่มในเรื่องปิดเซ็นเซอร์หน้านะคะ มีที่พักแขนให้ด้วย ที่พักแขนเนี่ยมีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ในตระกูล Next Gen นั่นเอง เบาะสีแดงด้านหลังก็จะปั๊มปั๊มคำว่าตัว Stormtrak นั่นเอง มีคลิปแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตัวนี้จะหุ้มด้วยสักหลาดนะคะ เป็นเหมือนกับผ้ากำมะหยี่อะเนาะ อันนี้ดูหรูหรานะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเบาะปรับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้นั่นเอง แอร์แบ็กมีทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม ตัวนี้จะเป็นการเสริมนะคะ สมมุติว่าถ้าลูกค้าอยากติดตั้งตัว roller rig นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ เพราะเราติดในปุ่มตัวนี้มาให้แล้วเนาะ ปุ่มนี้ให้นะคะ แล้วตัวนี้จะตั้งในเรื่องของตัวไฟ auto นะคะ ไฟ start stop ให้นั่นเองเนาะ เอ้ยไม่ใช่ ไฟไฟหน้า สามารถตั้งไฟหน้าเป็นเป็น auto หรือเป็น manual ก็ได้นะคะ ตัวแผงประตูเนี่ยก็จะมีปุ่มปรับปรับในเรื่องของกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า แล้วก็กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ สีของตัว Stormtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีให้เลือกนะคะ สี ขาว สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะ เนาะตัวนี้จะมีให้เลือกเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ รายละเอียดนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะ โทรเข้ามาหาเจ๊ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ค่ะ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ